สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิว mezco 112 The Amazing Spiderman นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของลายใหม่ที่เราจะนำมาเสนอในช่องเลยนะครับ คือตัวของลายชุดผ้าจาก mezco 112 นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ที่ผมจะมาลองจับไปพร้อมกับท่านผู้ชมทุกท่านเลย เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่คนที่เคยเล่นชุดผ้ามาก่อนนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นชุดผ้าหรือบำรุงรักษาเนี่ยก็ขอคอมเมนต์ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปรับฟังรับอ่านแล้วก็คอยรักษาเจ้าตัวนี้เนี่ยให้อยู่กับผมนานที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับอ่ะก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรที่เด็ดดวงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยกับเจ้าตัวของ mezco 112 The Amazing Spiderman นะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า mezco 112 The Amazing Spiderman เมื่อออกจากกล่องแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของสัมผัสแรกนะครับที่ได้จับเจ้าตัวนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมประทับใจมากๆเลย ในส่วนของผิวสัมผัสของตัว figure นะฮะ ในส่วนที่เป็นสกรีนเนี่ยก็ทำมาได้ค่อนข้างลื่นมากๆ แล้วก็มีความเป็นวัสดุที่ดูเป็นยางๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนจุดที่เป็นผ้าเนี่ยก็หลังจากได้ลองมาขยับจับดูแล้วเนี่ยมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง เลยทำให้ตัว figure นะฮะสามารถจะจัดท่าได้เยอะระดับหนึ่ง ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ผมประทับใจตั้งแต่จับงานครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่อง detail เนี่ยต้องขอชมเลยว่าตัวของ mezco 112 The Amazing Spiderman ตัวนี้ทำ detail ออกมาได้คมมากๆเลยนะครับ ก็ในส่วนที่ผมเห็นนะก็คือในส่วนของการสกรีนลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังทำมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็พวกของ detail ถุงมือถุงเท้าของเขาเนี่ยหรือรองเท้าเขาเนี่ยก็ยังคงทำลายเส้นแมงมุมออกมาได้ตรงและสวยมากๆนะครับผมในส่วนเนี้ยถือได้ว่าทำออกมาได้ดีและประทับใจมากนะฮะแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ผมได้มาเห็นภายหลังแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของ QC สีเนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นเนี่ยยังเกิดปัญหาอยู่ซึ่งของผมก็เจอมานะฮะก็คือในส่วนของหัว spiderman ตัวเนี้ยในส่วนของลายเส้นแมงมุมเนี่ยของผมมันจะเบี้ยวนะฮะก็น่าเสียดายที่ในส่วนของ QC เนี่ยมันก็ทำออกมาได้ไม่ค่อยถูกใจผมในด้านของการลงสีนะฮะแต่ส่วนอื่นเนี่ยก็ทั้งวัสดุตัวของชุดผ้านะครับแล้วก็จุดขยับ detail อะไรพวกนี้ผมค่อนข้างโอเคมากๆเลยกับเจ้าตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของจุดขยับของเจ้าตัว mezco 112 The Amazing Spiderman ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับ ก็ ในส่วนแรกนะฮะ ก็คือว่า ในส่วนหัวเนี่ยก็แน่นอนนะครับ สามารถบิดซ้ายบิดขวาอิสระนะครับ เงยได้ขนาดนี้ก้มได้ขนาดนี้นะก้มไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ก็การยกแขนหมุนแขนเนี่ยก็ไม่สามารถหมุนได้ 360 นะฮะสามารถไปข้างหน้าได้มากสุดขนาดนี้ ไปข้างหลังได้ นะครับ สูงสุดขนาดนี้เท่านั้นนะฮะ กางแขนนะฮะเข้าข้างในกางได้สุดๆนะฮะอันนี้สุดๆนะผมขออนุญาตสุดๆได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าตัวผ้ามันรั้งละ อ่ะ แล้วก็ การงอแขนเข้าข้างในนะครับ จะงอได้สุดๆแค่นี้นะฮะเนื่องจากติดตัวของผ้านะ ต้นแขนบิดได้นะครับแต่ไม่สามารถบิดได้รอบนะ ก็สามารถบิดออกข้างนอกได้เล็กน้อยนะฮะแขนเนี่ย หรือในส่วนของมือนะครับก็ยกขึ้นยกลงได้ตามแกนด้านในแล้วก็ตัวช่วงข้อมือหมุนได้ นะฮะ แล้วก็ช่วงของการงอตัวเนี่ยก็น่าเสียดายนะฮะที่มันงอได้ค่อนข้างน้อย งอได้แค่นี้เท่านั้นนะครับแต่การเงยเนี่ยไปข้างหลังเนี่ยค่อนข้างได้เยอะนะ ก็เข้าใจแหละมันเป็นชุดผ้าเนาะไม่ใช่ action figure นะฮะก็มันมีจุดที่รั้งบ้างในส่วนของช่วงบนเนาะ ในส่วนของช่วงขาเนี่ยผมประทับใจมากเนื่องจากว่าช่วงขาเนี่ยเป็นผ้า แล้วการขยับช่วงขามันเลยค่อนข้างสวยนะฮะก็คือต้นขาเนี่ยบอกก่อนเลยคือสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ยกขึ้นได้ขนาดนี้นะฮะแล้วก็งอขาไปข้างหลังแบบ double joint นี่งอขาข้างหลังได้ขนาดนี้นะฮะสุดยอดเลยอันนี้ผมชมในส่วนของช่วงขามาก งอขาได้สวยมากนะครับแล้วก็เวลางอขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ feel เหมือนมนุษย์เหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของช่วงข้อเท้านะครับ ตัวนี้อ้อลืมไปนะครับการกางขาของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถกางได้เยอะนะนี่กางขาของตัวชุดผ้าทำได้ขนาดนี้เลยนะฮะ ขออภัยนะผมลืมเรื่องกางขาไปแต่กางขาเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจนะกางได้เยอะนะฮะนี่ ช่วงขานี่ประทับใจมากนะขยับอิสระฟรีมากๆแต่ก็จะมีช่วงข้อเท้านะฮะของตัว figure ที่ผมค่อนข้าง คิดว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ก็คือว่าตัวข้อเท้านะฮะเราไม่สามารถ ยกขึ้นยกลงได้เยอะนะฮะสามารถยกขึ้นได้แค่นี้ไปข้างหลังได้นิดนึงนะครับก็ข้อเท้าเนี่ยมันไม่ใช่จุดขยับแบบข้อแบบพวก SF นะฮะตัวนี้มันจะใช้แบบเหมือน Marvel Legends อะก็คือเสียบไว้กับตรงด้านหน้ามันเลยขยับได้ค่อนข้างน้อยนะฮะ ซึ่งในส่วนของจุดขยับเนี่ยก็เรียกได้ว่าบางส่วนก็ดูค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับแต่บางส่วนเนี่ยก็ทำมาได้น่าประทับใจมากๆเลยนะฮะในส่วนของเรื่องจุดขยับต่างๆของตัว mezco 112 Spider-Man ตัวนี้นะครับหรือ The Amazing Spider-Man ต่อจากนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในส่วนของ Accessory ของงาน Mezco ตัวนี้เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับและนี่คือ Accessory ทั้งหมดของตัว mezco 112 The Amazing Spider-Man ก็จะให้มาทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ โดยในส่วนของตัว Accessory เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นในส่วนของใยแมงมุม Head Sculpt Prop Effect Part นะครับฐานตั้งนะฮะแล้วก็มีเอฟเฟกข้างหลังตัวนั้นด้วยมาให้ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ส่วนรวมของมือด้วยนะครับนี่ลืมนับ ซึ่งในส่วนของ Accessory เนี่ยมันก็ให้มาได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับกับราคาที่เราจ่ายไปของเจ้าตัวนี้ ซึ่งก็ผมค่อนข้างบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็น spiderman ตัวแรกเลยที่ผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆนะฮะหลังจากที่เราได้เก็บตัวของ Peter B. Parker ที่เป็นงาน Mafex เนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมให้เลยว่ามันคุ้มมากๆนะฮะตัวเดียวได้ครบแล้วก็ตัวของ Action Base Accessory เลยเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของ Accessory แต่ละส่วนกันเลยมาดูในส่วนแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Head Sculpt ซึ่งให้มาทั้งหมด 5 แบบรวมที่ติดกับตัว figure ด้วย ซึ่งก็จะมีในส่วนของ Head Sculpt อันนี้ที่เป็น Head Sculpt แบบ Spider Sense Head Sculpt แบบดวงตาแบบเบิกกว้างแบบที่เราเห็นใน comic ทั่วไป แล้วก็ตัว Head Sculpt ตัว Peter Parker แบบ comic นะครับซึ่งในส่วนของ Head Sculpt ตัวนี้เนี่ยผมขอชมเลยว่าอุ๊ยนะฮะขออภัยตัว Head Sculpt เนี่ย เขาทำมาได้เหมือนกับตัวของ Peter Parker ในเวอร์ชัน comic มากๆเลยนะครับการลงสีเองก็ทำได้เหมือนกับตัวคนมากๆเลยนะครับมีการไล่เฉดสีของผิวหนังริมฝีปากอะไรอย่างนี้มาด้วยซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งส่วนเลยที่ผมประทับใจมากๆนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีในส่วนของแว่นตามาให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะนำตัวของแว่นตาไปสวมเนี่ยก็สามารถสวมได้เลยนะครับแต่ตัวของแว่นตาเนี่ยมันไม่ได้มี part หรืออะไรมาให้หนีบนะคือมันสวมไปกับตัวหน้านั่นแหละนะฮะแล้วก็มันไม่ค่อยอยู่อันนี้เป็นข้อเสียหลักของตัว accessory ตัวนี้เลยนะครับที่เขาให้มาก็คือตัวแว่นเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วก็ QC ไม่ค่อยดีด้วยเพราะว่าตัวพ็อปแว่นที่ผมได้มานะครับขาแว่นข้างนึงเนี่ยมันโก่งอย่างนี้เลย ก็ ถือว่าเป็นข้อเสียไปนะครับในส่วนของพ็อปตัวนี้ แล้วก็จะมีหัวพิเศษนะครับซึ่งก็จะเป็นหัวแบบเปิดไฟได้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหัวที่ตัวนี้มันจะมี สวิตช์นะครับขออภัยนะ อ่ะหัวนี้ขออภัยเพราะว่าลักษณะหัวมันคล้ายกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวแบบเปิดไฟได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็สามารถดึงเอาตัวของทางถ่านข้างในออกมาเพื่อใส่ถ่านแล้วก็ สามารถที่จะเปิดไฟได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมใส่ insert ตัวของรังถ่านให้ดูแล้วกัน ในส่วนของไฟเนี่ยก็ เมื่อเปิดแล้วนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับผม เมื่อเปิดไฟแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ซึ่ง ในส่วนของไฟที่ออกมาจากดวงตาเนี่ยก็สว่างมากๆเลยนะครับผมถือได้ว่าในส่วนของ Head Sculpt อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ผมค่อนข้างประทับใจมากๆเลยนะฮะเพราะว่าได้ในส่วนของไฟแล้วก็ลูกเล่นแล้วก็ accessory ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยมากับหัวนี้เยอะมากนะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับผมก็ จะเป็นพวกของจิปาถะอย่างอื่นนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของตัวพ็อปเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีในส่วนของ ตัว กล้องถ่ายรูปของปีเตอร์ปาร์เกอร์นะฮะซึ่งเขาก็ทำ detail ออกมาได้เหมือนมากนะฮะนี่ตัว detail กล้องเนี่ยเหมือนกับกล้องฟิล์มในสมัยก่อนมากนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเหมือนมากเลยนะฮะนี่ อ่ะ แล้วก็เขาจะมีสายตัวนี้แยกมาให้ด้วยนะครับตัวสายกล้องจะเป็นวัสดุยางซึ่งเขาให้มาทั้งหมดด้วยกัน2เส้นนะ ก็สำหรับใครที่ทำเส้นนั้นหายเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไปได้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวของพ็อปหน้ากากตัวนี้มาให้ด้วย ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีมากนะฮะ เนื่องจากในส่วนของพ็อปหน้ากากเนี่ย ผมจับในส่วนของงาน Bandai แล้วก็ Mafex มา มันจะมีความไม่เหมือนผ้าแต่ของ Mezco เนี่ยเขาปั้นมา ได้เหมือนกับหน้ากากผ้ามากๆเลยนะครับ นี่มีความยับอะไรเงี้ย แล้วก็รูปแบบการถือก็ไม่เหมือนกับทางของ Mafex แล้วก็ Bandai นะครับ ต่อมาก็ขอข้ามในส่วนของพ็อปแว่นตัวนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเรากล่าวไปข้างต้นละ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพ็อปที่ผมชอบมากเลยคือตัวหนังสือพิมพ์ ซึ่งตัวหนังสือพิมพ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าให้มาไม่ใช่แบบ เป็นหนังสือพิมพ์ขาวๆนะ เพราะว่าข้างในหนังสือพิมพ์เนี่ยมีการสกรีนหัวข้อข่าว แล้วก็รายละเอียดต่างๆในหนังสือพิมพ์มาได้ครบเลยนะฮะ ก็ถือได้ว่าในส่วนของหนังสือพิมพ์ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์คลาสสิกของ spiderman เลยก็คือว่าเป็นเครื่องติดตามนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องติดตามแบบคลาสสิกนะฮะ ก็เรียกได้ว่าลง detail แล้วก็ใส่รายละเอียดออกมาได้เหมือนกับใน comic มากๆเลยนะครับ ในส่วนของเจ้าเครื่องติดตามตัวนี้ เราก็จะมาพร้อมกับตัวติดตามนะครับ รูปแบบแมงมุมอย่างนี้ด้วยนะ ซึ่งเขาก็ให้มาทั้งหมดด้วยกัน 6 อันนั่นเองนะฮะ ซึ่งเห็นบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถนำไปติดกับพวกตู้เย็นได้ ก็จะเป็นในส่วนของ accessory prop นะฮะประมาณนี้นะ ต่อมาคือในส่วนของมือนะครับ มือเนี่ยผมก็บอกเลยว่ามันก็ให้มาเยอะเช่นกันนะ ซึ่งก็ให้มาทั้งหมดด้วยกันถึง 9 แบบเลย ก็จะมีมือจับหน้ากาก มือคลายหลวม มือทำท่าปีนตึก มือจับกล้อง มือจับใย อันนี้เป็นมือทำท่าแบบaction pose นะครับผม แล้วก็จะมีมือปล่อยใย แล้วก็มือจับใยอีกแบบหนึ่งนะครับ พร้อมกับมือชี้นิ้ว อันนี้เป็นมือ iconic ของ spiderman ทุกตัวแล้วล่ะ ก็คือทำท่าชี้นิ้วนั่นเองนะครับ ก็ให้มาด้วยนะ ก็จะมีมือทั้งหมดด้วยกัน 9 แบบ รวมมือกำที่ติดกับตัว figure ด้วย แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นพวกของใยแมงมุมนะครับ ซึ่งก็โหให้มาค่อนข้างเยอะเลย ก็จะมีในส่วนของใยแมงมุมแบบเส้น ซึ่งก็จะมีแบบยิงออกไปจับตัวของผู้ร้ายนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีห่วงไว้คล้องอยู่นะ แบบโหนตัวนะครับ อันนี้จะเป็นแบบโหนตัวนะ แล้วก็จะมี ใยแบบพิเศษนะครับ ซึ่งเขาก็ให้มาเป็นใยที่เป็นลวดสามารถดัดงอได้ตามความต้องการของเรานะฮะ แล้วก็จะมีใยแบบโล่นะครับ แบบนี้มาให้ด้วยนี่ นะฮะ ซึ่งก็ในช่วงคลาสสิกของ comic Spider-Man เนี่ยเขาก็จะเอาใยเนี่ยมาปั้นเป็นนู่นนี่นั่น เป็นทั้ง เรียกว่าเป็นทั้งเรือเป็นทั้งดาบ แล้วก็เป็นทั้งโล่ได้นะฮะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าใย spiderman เนี่ยอเนกประสงค์มากนะครับ ในช่วง comic ยุคแรกๆนะฮะ แล้วก็จะมีใยเป็นตัวของร่มชูชีพ ซึ่งอันนี้เราน่าจะเห็นบ่อยในภาพยนตร์หรือว่าในสื่อต่างๆของ spiderman ใยแบบกระเป๋า แล้วก็ ใยแบบติดหน้าสตูนะครับ ว่าไว้ใส่กับตัวของหัวโจรหรือว่าหัวของกรีนกอบลินได้นั่นเองนะครับ นี่ก็ให้มาด้วยนะครับในส่วนของใยรูปแบบนี้ แล้วก็นอกจากในส่วนของใยแมงมุมแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ในส่วนของ Action Base มาด้วย ซึ่งให้มาในส่วนของ Action Base ที่ไว้เล่นกับตัวของ Effect Part อย่าง Spider Sense แล้วก็จะมี Action Base ที่มาใช้กับตัว figure มีฐานมาให้กับตัว figure ด้วยนะครับนี่ ซึ่งฐานเนี่ยก็จะสกรีนว่า The Amazing Spider-Man มาให้ด้วยนะฮะ พร้อมกับตัวของโลโก้ spiderman ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งใน Classic Comic เนี่ยก็จะได้เห็นไอเนี่ยบ่อยๆ เลยนะฮะสำหรับตัวของโลโก้ spiderman ซึ่งในส่วนของ Accessory ทั้งหมดเนี่ยก็ให้มาด้วยกันประมาณนี้นะครับ โอ้โห Accessory เนี่ยบอกเลยว่าในราคาที่จ่ายไปมันคุ้มจริงๆนะฮะ ได้มาทั้งใยแมงมุม Head Scarf Prop แล้วก็ได้ Action Base มาเล่นกันอีก รวมถึงมี Effect Part ให้ด้วย ถือได้เลยว่าตัวเนี้ยในส่วนของ Accessory เนี่ยให้มาเยอะมากเลยนะฮะ ก็ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของฟังสรุปแล้วก็ชมภาพ action ต่างๆของเจ้า mezco 112 The Amazing Spider-Man เลยแล้วกันนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว mezco 112 The Amazing Spider-Man ถือได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวจบในตู้ของท่านผู้ชมทุกท่านที่ควรจะมีไว้ เนื่องจากเจ้าตัวนี้นะครับ ขอชมเลยว่าในเรื่องของวัสดุ detail action และเรื่องของ Accessory เนี่ยตัวเนี้ยจัดเต็มมากๆนะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมเลยค่อนข้างชอบเจ้าตัวนี้มากๆเลยฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของเล่นของสะสมลาย spiderman ที่ควรค่าสะสม ซึ่งในส่วนที่ผมเนี่ยค่อนข้างประทับใจกับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือว่ามันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมกล้าเล่นชุดผ้ามากขึ้น เนื่องจากว่าตัว figure เนี่ยทำออกมาได้ดีในเรื่องของการสกรีน แล้วก็ในส่วนของตัวผ้าที่มีความยืดหยุ่นทำให้เวลาที่เราจัดท่าเนี่ยตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวที่มันจะเกิดปัญหา แต่มันก็ยังมีปัญหาระยะยาวก็คือเรื่องของการเสื่อมสภาพของวัสดุนั่นเองนะครับ เนื่องจากเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีการสกรีนลายบนตัวชุดผ้าด้วยยางนั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในระยะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีการหลุดล่อนของลายสกรีนหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีเนี่ยก็คงจะเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่ผมต้องทำใจในฐานะคนที่มาเล่นชุดผ้าแล้วนะฮะ แต่นอกจากไอ้จุดนี้นะครับที่ผมขอบอกว่ามันคือธรรมชาติของเจ้านี่ ผมจะไม่นับเลยนะครับในเรื่องของการเสื่อมสภาพ แต่ถึงแม้อย่างนั้นเนี่ยทาง Mezco นะครับก็ยังทำในส่วนที่ผมเนี่ยค่อนข้างผิดหวังออกมาได้ตั้ง 2 จุดเลยนะฮะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นข้อเสียมากๆเลยนะครับของเจ้าตัวนี้นะหนึ่งเลยนะครับคือเรื่องของ QC Accessory ที่ทำออกมาไม่ดีนะครับคือตัวแว่นเนี่ย QC มันตก แล้วก็ในส่วนของความเสียหายเนี่ยคือไม่สามารถที่จะนำมาใส่บนหน้าของตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ได้มันมีความสูงมากๆเลยในส่วนของขาแว่นที่บินไป จุดที่ 2 เลยนะครับคือ QC สี ซึ่งตัวของเจ้า mezco 112 เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้ลายแมงมุมของหัวที่เป็นหัวหยีตา หรือว่าหัวอันแรกที่เรานำมา display ให้ดูก่อนที่เราจะเปลี่ยนตาเนี่ยหรือเปลี่ยนหัวนะครับหัวอันนั้นเนี่ยมันดันมีลายเส้นแมงมุมที่ไม่ตรงก็ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ผมเนี่ยไม่ค่อยประทับใจในเรื่องของ QC เลยนะฮะเพราะว่าตัวของทางบันไดเนี่ยมันจะเห็นเล็กๆนะฮะแต่ว่าทาง Mezco เนี่ยโอ้โหเห็นเบลเลอร์เลยคือเส้นไม่ค่อยตรงนะครับลายเส้นมันไม่ตรงกับตัวของด้านหน้า ก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าในเรื่องของ QC เนี่ยทั้ง Accessory และของสีเนี่ยผมขออนุญาตหักไป 2 จุดนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยทำให้ตัวของเจ้า mezco 112 The Amazing Spider-Man ตัวนี้ได้คะแนนไปที่ 8 เต็ม 10 นั่นเองนะครับผมก็เป็นคะแนนที่ค่อนข้างโอเคที่สุดแล้วกับเจ้าตัวนี้นะครับ แต่เรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็น Accessory อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โห ตัวเนี้ยทำมาดียกนิ้วให้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็จบไปแล้วนะฮะกับการรีวิว mezco 112 1:12 The Amazing Spider-Man เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยสำหรับเจ้าตัวนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในchannel ของผมด้วยนะฮะ แล้วก็หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมแต่งตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาให้ผมรับฟังรับอ่านได้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ